พี่น้องชาวญี่ปุ่นที่มาเรียนมหาวิทยาลัยในไทยครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
わあ、気持ちいいな。気持ちいいな。ああ、ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
ใช่
โอ้ย気持ちいい気持ちいいร้อนมากสบายดีแต่
อืม
ร้อนわ、こっちも綺麗やわ。ほら。
รอ อ๋อ
おー。ああ、สบายดีมาก。ちょっと校舎を見てみたいな。チェンマイ University มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Library Factory of Science คณะวิทยาศาสตร์อืมอันนี้นะทุกคนちょっとこっち見に行ってみよう。向こう行ってみよう。กว้างมากครับตรงไปนะครับ ที่นั่นมีขยะ Science Political Science and なんか Psychology Science Science นะครับตอนนี้เวลากี่โมงครับอาจารย์ประมาณบ่ายโมงใช่ไหมครับ
ใช่อืม
บ่ายโมงก็วันนี้วันตะบดีเนาะวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีอะไร Thursday
อืม
Thursday ภาษาไทยพูดว่าวันพฤหัสบอะไรลืมแล้วนะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันพฤหัสบดีฮะพฤหัสบดีฮะโอเค
พฤหัสบดี
<laughs> ถูกนะ
วันพฤหัส
ถูกโอ้
คณะ
คณะมมาอ่านเองนะครับทุกคนคณะโมมน
日本研究センター
これเข้าได้ไหมどこまで入っていいんですかうんほんまや。あ、日本語学部เชียงใหม่ University ญี่ปุ่นใช่ใช่ใช่อ่าいいな。日本研究センター。
ใช่ไหม
โรงเรียนญี่ปุ่นศึกษา คณะมนต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
はい、おーอ่านได้ตรงนี้เองนะครับก็มีคนไทยทุกคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอะไรนะอ๋อเรียน <laughs> อ่ะ帽子が邪魔やな。ちょっと帽子が邪魔やったな。ครับใช่ครับได้ได้ได้ที่นี่เรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ไหมครับโอ้สิถ่ายวิดีโอด้วยกันได้ไหมครับขอบคุณมากครับชื่ออะไรครับ
คุยครับ
คุยผมคุยสู้ๆเพราะเราเรียนภาษาไทยสู้ไปด้วยこんにちはโอ้ อ่ะได้ไหมครับขอบคุณ ありがとうโอ้ทุกคนภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก
ใช่นี่ห้องกับข้าว ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่
あれ1年生、2年生、3年生、なんていう言い方がありましたっけ？
อ่า
ปีสอง
ปีสอง
นะครับขอบคุณครับทุกคนด้วยกันได้ไหม
いいですよ
อ่ะปีที่ครับ
อ่าปีสาม
ปีสาม
ปีสามปีสอง
สองสามอ่ะก็เรียนภาษาญี่ปุ่นประมาณ2 ปีหรือ3 ปีหรือครับ
อ่า私は6年
すごいเก่งมาก
ありがとうございます
JLPT は受けましたか？
JLPT は今は
お
いや、まだまだですよ。ไม่เท่าไหร่
<laughs>
ないでしょう。
น่าเป็นคนญี่ปุ่นまだまだですよได้รูปไหมครับ
ได้
ได้ครับได้ครับดีใจมากครับขอบคุณมากครับทุกคน
เกี่ยวกัน
อ่ะ頑張ってください
ありがとうございます。
あ、なんかおすすめの場所ありますか？
แก้วです。
อ่างแก้ว
はい
ทะเลสาบ
はいเอ็ก
อิเกะอิเกะ
みたい
อ่ะマギถ่ายรูป
หน้าโมとか
หน้าหมอ
หน้าหมอว่าたくさん美味しい食べ物が
อ๋อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรอครับ
เชียงใหม่University Market ใช่ไหม
หน้าหมอ
หน้าหมอ そうですはい
หมอคือด็อกเตอร์
มอว่า大学
อะไร <laughs> มี
มหาวิทยาลัย
T-shirt ไหมครับอยากซื้อ T-shirt เกี่ยวกับเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่แบบนี้
เชียงใหม่
มี
เชียงใหม่
มีเยอะมีเยอะ
มีไหมครับโอเคโอเคเก่งมากขอบคุณมากครับจะ 行ってみます
これからも頑張ってください。大ファンです。
こちらこそเช่นกันครับทุกคน
ครับ
すみません、写真が撮って
ได้ครับได้ครับ <laughs> มีคลาสใช่ไหมครับ
ครับผม
สู้ๆนะครับ
ありがとうございます。頑張ってください。
頑張ってねありがとうสู้ๆดีใจนะโอเคก็ไปหน้าโม
สู้ๆเหมือนกันครับ
หน้าหมอ
หน้าโมนะครับหน้าโม
あ、そこ5時
から
多分
あまだ
ない。
เอาดอ วันนี้ผมได้รับคำนี้นะครับเอาหรอ
เอาเหรอ
ใช้ง่ายมากครับเอาหรอเอาหรอครับก็ได้นะโอเคทุกคนสู้ๆนะเรียนภาษาญี่ปุ่นสู้ๆพวกเราก็จะพยายามมากขึ้นนะทะเลาะกันนะ
อ่ะเอ๊ะ
ทะเลาะกัน
สุดท้ายด้วยกันนะครับ
สู้ไปด้วยกันนะครับมีมอเตอร์ไซค์กับรถเยอะมากในมหาวิทยาลัยนะถนนแบบนี้นะทุกคนมีถนนกว้างนะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อ่ะ coffee shop ก็ดีนะ <laughs> รู้จักพวกเราไหม <laughs> なんかコンサートとかで呼んでくれへんかなช่วยแนะนำยูรุอีเวนท์ที่เชียงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ไหมครับ organizer ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
ยูรุครับ
เป็นพี่ชายครับชื่อยูกินะครับก็เป็นน้องชายชื่อ
ทัตสกี้นะ
ใช่ชื่อเล่นทักชังนะครับผมก็พวกเราเป็นนักดนตรีญี่ปุ่นนะครับก็ถ้ามีอีเวนต์เกี่ยวกับญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นก็ได้ควรแนะนำเรียกยูรุ
ครับ
ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ รบกันด้วยนะครับ
รบกวนด้วยนะครับ
มหาวิทยาลัยสวยมากครับดีมากไปนาโม เลี้ยวซ้าย โอเคไปไปปะ ไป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 นะครับผม ทัช กวางขึ้นไปนะร้อนมากมีเซเว่นไหมครับอยากกินM150นะครับ ไม่มีภาวะค่อยๆน้อยขึ้นภาวะน้อยขึ้นน้อยขึ้นมีเซเว่นหรอมีเซเว่น Post Office มีไหนมหาวิทยาลัย Post Office
ที่ทำการไปรษณีย์
ไปรษณีย์กะมีการไปรษณีย์ด้วยแต่ว่าคนที่เดินไปพระเราเท่านั้นนะ
ใช่
คนที่กำลังเดินมีแต่พระเรา
ได้ดีこのまま
โอเคเลี้ยวซ้ายโอ้อาจารย์คุณซื้อภาษาไทยพูดว่าอะไรนะน้ำแข็งแรงตุง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งก็
เอ น้ำแข็งแรงมีน้ำผึ้งด้วยแข็งแรงมาก แรง อ่ะมีเซเว่นนะอาจารย์
อ่าใช่
มีเซเว่นของฝากเรานะ
ใช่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  ห้องพักเรา
พี่น้องชาวญี่ปุ่นที่ต้องการซื้อเสื้อยืดเชียงใหม่
มารีนพลาซ่า
ฮะ
มารีนพลาซ่า
ฮะ
อะ
ฮะถ้าคนไทยทุกคนไม่ได้ยินพูดอะไรฮะอีกครั้งได้ไหมครับ
มารีน
ฮะ
อะไร
มารินมาร์เก็ตใช่ไหมครับ
มารีนพลาซ่า
มารินพลาซ่าไม่ใช่ไม่ใช่มารินมาร์เก็ต แต่จะ มารินพลาซ่านะครับ
มารีนพลาซ่าผมพูดมารีนพลาซ่า
ใช่ แต่จะไม่ถูกนะครับ ถ้าจะมากี่ผิดนะมารินมาร์เก็ตมารินพลาซ่านะโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวอันไหนนะ
โรเดีย เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหรอ อ่ะ写真撮ろうそうなんですขอบคุณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวยมากครับอะไรนะครับ
3นาทีประมาณ3นาที
ถ้าจันตอนที่ไม่ถ่ายวิดีโอพูดกับผมบ่อยมากนะแต่ว่าตอนที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ไม่เคยพูดอะไรเลย
ประมาณ3 นาทีโอเคไหม
อะไรนะ โอเคครับมารินมาร์เก็ตนะ
มารีนพลาซ่า
โอเคโอเคจะไปที่มารินมาร์เก็ตนะครับ
พลาซ่า
อากาศดีมากนะ สวยมากใช่ไหมครับสวยใช่ไหมสวยนะこれมารินพลาซ่าจะไปที่มารินมาร์เก็ตนะ
มารีนพลาซ่า
โอเค ถึงมาแล้วมารินพลาซ่านะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยมีร้านนะ เฮ้ มาแล้วมารินพูลามารินพูลาซานะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเปิด
อ่า
ร้านยังไม่ค่อยมีเปิดนะมืดมืดมาก
ร้าน
อะไรนะ
เสื้อผ้า
ก็มีนะ
คือ
เยอะเยอะ มืดมาก มืดไหมครับ จะ น่าจะมีนะ
อ่า
ผมอยากได้เสื้อผ้าเกี่ยวกับเชียงใหม่นะครับเช่นเชียงใหม่แบบนี้มีเรา มีไหมครับ มีร้านเยอะนะเทโตชิไกเอตาเทโตชิไกเอตาอะไรนะ เทโตชิไกเอตาภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะอะไรนะแต่ว่ามีภาษาญี่ปุ่นก็เยอะนะอันนี้มีนามีนะ
อืม อ่า
มีนามีภาษาไทยพูดว่าไทยนะครับไทยมีนามีชื่อผู้หญิงด้วยมีนามีนามีจ้าแบบนี้นะ
อืม
แต่ว่าทุกร้านยังมืดนะ
อ่า
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วจ้ะ
เวลา
บ่าย3 โมง
บ่าย3 โมง
ครึ่ง
ครึ่ง
บ่าย3 โมงครึ่งอะยังไม่เปิดนะ
อืม
เชียงใหม่นะแบบนี้มีเราครับ
เชียงใหม่
ข้าวซอยก็ได้นะ
ดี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 
ข้าวซอยที่ชัดก็ดี
อ่า
ผมอยากได้เสื้อผ้าเกี่ยวกับเชียงใหม่นะโอ้ทัชมีร้านเยอะนะแต่ว่ายังไม่เปิดนะ
ใช่
ทัชเร็วมากนะ
อ่า
เวลาเร็วมากนะร้อนมากมีร้านเยอะ
เยอะมาก
น่าสนุกมากใช่ไหมครับ สวัสดีครับมีร้านที่เสื้อผ้าด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มีเสื้อผ้าเกี่ยวกับเชียงใหม่นะ
อืม
เสื้อผ้า มีเยอะแต่ไม่มีเกี่ยวกับเชียงใหม่
อืม
ยังไม่เจอนะครับเจอยังไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เจ้าของไหมครับ อ่ะครับถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
ได้
เองครับอ่ะวันนี้ผมอยากได้เสื้อผ้าที่เกี่ยวกับเชียงใหม่นะ
ขอบ
อ๋อเฉียวได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ
มีไหมครับ เช่นเชียงใหม่หรือข้าวซอย
จะเป็น
อ่า
แบบนี้
ฮูด ค่ะ
<laughs>
ก็จะมีรุ่นนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
เชียงใหม่ แขนถ้าแขนสั้นแขนสั้นช่วงนี้หมดเลยค่ะก็ช่วงนี้ถ้าเป็นเชียงใหม่ใช่ไหมคะก็จะเป็นพวกช้าง
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อช้าง
ช้างอันนี้คือลงใหม่เลย
ใช่ อันนี้ดีมากแต่ว่า
อ่า
พวกเราอยา
อยากได้เสื้อยืดใช่ไหมคะ
กเสือ
ใช่ครับ
อยากใส่พรุ่งนี้นะครับ
อ๋ออ๋อ
อ่า
ก็ว่าอันนี้
ถ้าเป็นเสื้อยืด
ร้อนมากใช่ไหมครับ
<laughs> เอาอย่างก็ถ้าเป็นช่วง
<laughs>
อ่
ก่อนอะมีค่ะเป็นเสื้อยืดแต่
ครับ
า
ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช้างค่ะที่เพิ่งลงค่ะ จะเป็นเชิ้ตแล้วก็ถ้าแบบร้อนมากๆก็โทษนะคะจะเป็นรุ่นเนี้ยค่ะ
ช้างอ่ะ ครับ ขอบคุณมากครับเชียงใหม่ทุเรศนะว่าแต่ พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อาจารย์ทุเรศนะไม่ได้นะ
อืม
ร้อนมากครับ
ร้อนมากนะ
แล้วก็เมื่อกี้เชียงใหม่ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อใช่ใช่
ทำไมเชียงใหม่ภาษาญี่ปุ่น โอเคจะหาอีกนะ น่าจะที่นี่ไม่ค่อยมีนะ
อืม
ไม่มีเกี่ยวกับเชียงใหม่นะครับก็โอเคเช็ค Web Site อีกครั้งนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปด้วยคนนะ
ได้ครับ
โอเคมายืน จำได้จำได้
ขอบคุณมากครับ ありがとう Thank you
ครับผม ฮัลโหล ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจำได้จำได้
ขอบคุณมากครับ คนทำร้านไหมครับที่นี่
ใช่ครับทำร้าน
อะไร
อาหารญี่ปุ่น
อ๋ออาหารญี่ปุ่นเหรอครับ
อ๋อให้ผม
ใช่ซูชิ
ซูชิเฮ้ยตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
ใช่
สี่โมง
โอเคครับ
โอเคครับผม
ถ้ามีเวลามาอีกจะมาครับ
โอเคครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับโอเคตอนแรกจะไปนาโมมาร์เก็ตนะครับ
อืมเชียงใหม่ University
เชียงใหม่
Market
University Market นะครับ
University
University อ่ะนาโมมาร์เก็ต ยังไม่เปิดนะ
อืม
อาจารย์พวกเรามาเร็วเร็วมาเร็วขึ้นไปนะร้านยังไม่เปิดนะ
อืมอ่า โคจิ
ทำไมล่ะก็ชิคาครับ แต่ว่าพวกเราไม่ค่อยมีเวลานะพรุ่งนี้ต้องจะไปที่กรุงเทพนะครับก็พวกเรามีเวลาที่ซื้อเสื้อผ้าเกี่ยวกับเชียงใหม่มีแต่วันนี้นะครับ
อืม
วันนี้เท่านั้นนะครับอ่ะมีเซเว่นนะ
อ่าเซเว่น
โอเค
あ、待って
อะไรนะ
เซเว่นを
ยังไม่เปิดนะ
ยังไม่เปิด
มีห้องน้ำนะ โอเค อันนี้ ใช้4 บาทนะก็2คนนะ10 บาทนะ โอเคไหม10 บาท5 5โอเค โอเคไหม โอเค2 บาท10นะ ไม่มีคนเลยนะแต่ว่าทุกคนใช่ ดีมากทุกคนจ่ายเงินนะ เอ๊ะนะอะไรนะ
เขา使ってる。
テカリまくりおじさんรุ่นปี เทคาริมาคุริ รุ่นปี มี น้ำมันในผิวเยอะ มีน้ำมันเยอะในผิวครับ มาเที่ยวเชียงใหม่เป็นครั้งแรก เทคาริมาคุริโอจิซัง初めてのเชียงใหม่旅行
やめて。
โอเคครับได้เรียนภาษาไทยจากรุ่นพี่ที่มีน้ำมันเยอะในผิวนะครับ ขอบคุณมากครับ รุ่นพี่ขอบคุณมากครับ สวยน่ารักมากรุ่นพี่ที่ มามาต้มยำกุ้งด้วยมากนะ
あの日信じてくれた限り、たとえ君が来てくれなくても、交わした約束果たさぬことはもっと寒いなって思うから。だから守るから。